ตัวจริงเนี่ยดูใจดีกว่าที่พี่เต๋อบอกตั้งเยอะเลยนะคะ
ทำไมคุณไปบอกหลินซะทุกเรื่องแบบนี้เนี่ย
ผมก็แค่หาเพื่อนระบายความรู้สึก คุณอยากเซ้าซี้ได้ไหม
ที่รัก ฉันซื้อชุดมาใหม่สวยไหมคะ
ก็สวยดีนะ ซื้อที่ไหนอะ อยากซื้อให้หลินสักตัวหนึ่ง
หลังจากทะเลาะกันวันนั้น เขาก็หนีออกมาคนเดียว พอดีฉันมีปากเสียงกับเขานิดหน่อยอะ แล้วเขาก็ออกบ้านไปเลย ตอนเนี้ยฉันเป็นห่วงเขามาก ถ้าแกติดต่อเขาได้อะ โทรบอกฉันด้วยนะ แต่ว่าในเวลาที่ฉันเป็นห่วงเขามากที่สุด กลับมีคนดูแลเขาอยู่แล้ว อีกอย่างคนนั้นดันเป็นคนที่ฉันรู้จัก คือเพื่อนที่แสนดีของเขา
นี่พี่แพรวเองเหรอคะ ตัวจริงเนี่ยดูใจดีกว่าที่พี่เต๋อบอกตั้งเยอะเลยนะคะ
แล้วพี่เต๋อเขาพูดอะไรถึงพี่บ้างล่ะ
ก็ ระบายเกี่ยวกับเวลาทะเลาะกันทั่วไปอะค่ะ ไม่มีอะไรหรอก พี่แพรวอย่าไปคิดมากเลย พี่แพรวเนี่ย ยังต้องทำความเข้าใจพี่เต๋ออีกเยอะเลย
ทำไมคุณไปบอกหลินซะทุกเรื่องแบบนี้เนี่ย
ผมก็แค่หาเพื่อนระบายความรู้สึก คุณอยากเซ้าซี้ได้ไหม
อ้าว ทำไมคุณกลับมาเร็วจังล่ะคะ
ผมลาออกแล้ว งานหาอะไรไม่รู้ ใครอยากทำก็ทำไปเถอะ
ทำไมคุณถึงใจร้อนขนาดเนี้ย เรื่องใหญ่แบบเนี้ยไม่เห็นปรึกษาฉันสักคำ
อารมณ์ร้อนงั้นเหรอ อยู่ไปไม่มีความสุขแล้วจะอยู่ไปทำไม ขนาดหลินยังเข้าใจผมเลย คุณไม่เคยเข้าใจความรู้สึกผม
ที่รัก ฉันซื้อชุดมาใหม่สวยไหมคะ
ก็สวยดีนะ ซื้อที่ไหนอะ อยากซื้อให้หลินสักตัวหนึ่ง อยากขอบคุณหลิน ที่ช่วยหางานให้ผม ผมเลยอยากตอบแทนหน่อย
คุณได้งานใหม่แล้วเหรอ ไม่เห็นบอกฉันสักคำ
วันก่อนผมบอกว่าผมลาออกจากงาน คุณยังอาละวาดใส่ผมเลย มีอะไรผมก็ไม่กล้าบอกคุณหรอก ก็มีแต่หลินเท่านั้นแหละที่เข้าใจผม คุณไม่ต้องมายุ่ง
เขามักล้อเล่นกับความเป็นห่วงของฉัน คนที่เขาต้องการคงไม่ใช่ฉันตั้งแต่แรก
คุณมาทำไม
ฉันก็เป็นห่วงคุณไง แต่ตอนเนี้ย ดูเหมือนว่าฉันจะเป็นส่วนเกินแล้วล่ะ
พี่แพรวเข้าใจผิดหรือเปล่าคะ อืมแต่ว่าช่วงนี้พี่เต๋อเขาดูเครียดๆอะค่ะ ไม่ค่อยมีความสุขเลยเห็นว่าพี่แพรวควรจะทำความเข้าใจพี่เต๋อมากกว่านี้นะคะ
ฉันคุยกับเต๋อ เธออย่ามาแทรก
นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ ผมแค่ออกมาคุยกับเพื่อน เพราะคุณไง คุณไม่เข้าใจผมจริงๆ คุณไม่เข้าใจผมเท่าหลิน
ใช่ ฉันไม่เข้าใจคุณ ถ้าคุณคิดว่าเขาดีนักอะ ก็ไปอยู่ด้วยกันเลยสิ เราเลิกกันเถอะ
แพลว นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
อย่ามาแตะต้องตัวฉันสกปรก ฉันไม่เข้าใจคุณเลยจริงๆ เราทะเลาะกันฉันคิดมากจนแทบจะเป็นบ้า แต่คุณหนีออกไปดื้อๆฉันเป็นห่วงคุณแทบตาย แต่คุณกลับไปสนใจผู้หญิงอีกคนนึงซึ่งไม่สนใจว่าฉันจะรู้สึกยังไงหรือเสียใจแค่ไหน แต่ที่แย่ที่สุดก็คือหลังจากที่เราทะเลาะกัน คุณกลับมีผู้หญิงอีกคนนึงที่คอยปลอบใจ และรู้สึกว่าเขา เข้าใจคุณมากกว่าฉัน
พี่แพรวคะหลินกับพี่เต๋อเป็นเพื่อนกันจริงๆนะคะหลินว่าพี่แพรวอ่ะคิดไปไกลแล้วแหละ อืมแต่ถึงว่าเนาะพี่เต๋อ ที่บอกว่าพี่แพรวน่ารำคาญก็น่าจะจริงเนาะ
เธอก็หาโอกาสมาแทรกกลางอยู่ไม่ใช่เหรอ ผู้หญิงด้วยกันอ่ะมันดูออกไม่ยากหรอกนะ แต่สำหรับผู้ชายแล้วอ่ะก็เหมือนหมาจรจัด ที่มีคนคอยยื่นเนื้อมาให้ มันก็ยาก ที่จะปฏิเสธ